ไปหาเล่นย่องย่อย่องย่อ บ่ฮู้จักอยู่เฮือนอยู่ซาน คันว่าข่อยบ่ดีนั่น ไปเลย สิไปทางใดนั่นน่ะ มักหม่องใดก็ไปอยู่หม่องหั่น
เอ้า อาจารย์ โอ้ย สิไปไสมาไสคือพายกระเป๋าจ้อ
มันสายสั้น
อ่ะ โอ้ ก็ให้ว่าดอกบ่ ความหมายว่าสิพายกระเป๋าไปไสซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เมียมันบ่ให้อยู่นำ
เมียบ่ให้อยู่นำ
เมียมันไล่หนี
เอ้า เมียไล่หนี โอ้ยเนาะ ไปจั่งใดเนาะ บาดนี้ตกไกลแล้วของบาดนี้ เมียไล่หนีพะนะ เป็นแต่เล็บโจทย์แท้บาดนี้ ไปเด้อ ไปฮอดไสเนาะ บาดนี้เนาะ ทั้งไห้ทั้งแบกกระเป๋า โอ้ ช่างเป็นตั๊วละเนาะ สิไปอยู่ไสก็ไปเลย แบบที่เขาว่า หยังเนาะ ลืมหยังเนาะบัดนี้
จื่อคำเว้ามันได้แล้ว
ถ้าผิดตะแลตับตับบัดนี้ เอ้า อาจารย์ ขึ้นมาหยังอีกบัด ลืมหยังวะ
โอ้ย จื่อคำเว้ามันได้แล้ว
เอ้า จื่อคำเว้าอีหยังบัด
เอามันว่า พอใจอยู่หม่องใดก็อยู่โลด
เออ
ข้อยก็กลับคืนมาหม่องเก่า เพราะว่าข้อยสิพอใจอยู่หม่องเก่า ไปหามันคือเก่า
โอ้ย
โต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 
คักเนาะอาจารย์เอ้ย
โยโยโย ติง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 อยู่พอดี เอ้า ก็ขึ้นมาตั๊ว ข้อยจื่อคำเว้าเจ้าได้อยู่แหม
คำเว้าอีหยังอีก
เอ้า เจ้าจื่อบ่ได้เด้อ
คำเว้าอีหยัง
เจ้าว่า พอใจอยู่หม่องใดก็อยู่หม่องหั่น ข้อยพอใจอยู่หม่องนี้ ข้อยก็มาหาเจ้าคือเก่า ได้ติงติงเด้อ ติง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  มึงสิไปไสเสียเหรอ มื้อแลงกูสิคันคอแหล่มึง ติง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  ใช่โย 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 ใช่โย